ค่ะ ชาวบ้านนาวีหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 10 ตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่กับน้ำท่วมขังภายในหมู่บ้านเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วค่ะและระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเด็กๆในชุมชนบางคนขาดเรียนเพราะว่าผู้ปกครองยังกังวลเรื่องความปลอดภัยต้องใช้เรือในการสัญจรรับส่งก็เลยต้องให้เด็กๆหยุดเรียนไปก่อนขณะที่การใช้ชีวิตในชุมชนก็เป็นไปด้วยความยากลำบากผู้ใหญ่บ้านนาวีเล่าว่าพื้นที่หมู่บ้านทางด้านทิศเหนือของลำน้ำยังยังไม่มีพนังกั้นน้ำทำให้ถูกผลกระทบจากปัญหาน้ำหลากจากลำน้ำยัง เทือกเขาภูพานทางตอนบนทั้งกาฬสินธุ์และสกลนครหลากลงมาท่วมในพื้นที่สมทบกับฝนที่ยังตกหนักทำให้สภาพหมู่บ้านกลายเป็นเกาะน้ำท่วมนาข้าวและบ้านเรือนค่ะ
ถ้าการไปการมาการสัญจรนักเรียนใช้เส้นทางไปโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยลำบาก นะครับต้องใช้เรือ บางทีถ้าหากมีการพลาดพลั้ง เด็กพลัดตกน้ำตายหรือผู้สูงอายุตกน้ำตายเหมือนปี54จะทำยังไงครับจะแก้ไขปัญหายังไง ตามแนวทางที่ชุมชนได้คุยกันไว้ ก็อยากจะให้ เร่งด่วนเนาะเร่งด่วนก่อนคือเวลาน้ำมาประตูน้ำเปิดไว้ทำไมปิดทางไว้ทำไม ทางเราต้องเปิดนะครับเพื่อจะบรรเทาไม่ให้มันท่วมในหมู่บ้าน ถ้าท่วมนาชาวบ้านยอมรับได้
ส่วนที่ขอนแก่นครับเจ้าหน้าที่ปภ.เขต 6 ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นฮอไปนะครับสำรวจสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอน้ำพองและอำเภออุบลรัตน์ครับพบว่าระดับน้ำที่ท่วมขังในเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ด ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องนะครับบางจุดกลับเข้าสู่ภาวะปกติส่วนรอยต่ออำเภอเมืองกับอำเภอน้ำพองปริมาณน้ำมากครับแต่ยังไม่ล้นตลิ่งมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์52 ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ปัจจุบันมีน้ำสะสม47%ของความจุอ่างครับ
และนี่ค่ะการลงพื้นที่ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะไปเพื่อติดตามสถานการณ์วางแนวทางแก้ไขปัญหาระยะยาวจากทั้งฝ่ายปกครององค์กรส่วนขออภัยค่ะองค์กรปก ชลประทานซึ่งเสนอแผนการบริหารจัดการน้ำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะแต่เมื่อเข้าถึงช่วงหน้าแล้ง กลับปรากฏว่าบางพื้นที่ไม่มีน้ำทำการเกษตรค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอน้ำพองดังนั้นจึงมีการเสนอขุดลอกพื้นที่แก้มลิงงบประมาณกว่า 20 ล้านบาทขุดลอกลำห้วย ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัด ที่ยังคงใช้เครื่องสูบน้ำออกจากโรงพยาบาลพรานกระต่ายเสริมกระสอบทรายเข้าไปหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำไหลเข้าท่วมล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมในโรงพยาบาลดีขึ้นนะคะระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากฝนหยุดตกและคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาสมทบ